สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาสอนวิธีการแก้ปัญหากล่อง Android นะครับ เกือบทุกรุ่นเลย Cpu Amlogic บูตวนค้างโลโก้ เครื่องที่ผมเอามาทำเนี่ยก็จะเป็น X88 Pro x3 นะครับ ก็มันก็จะบูตวนขึ้นโลโก้แบบนี้ เดี๋ยวไปดูวิธีแก้กัน สอง วิธี วิธีแรกก็คือการเข้า Recovery หรือว่า Reset Factory Reset นะครับ ก็ให้เราเตรียมอะไรก็ได้ไม้จิ้มฟันหรืออะไรก็ได้นะครับ มาจิ้มตรงช่อง เอ วี นะครับผมมันจะมีปุ่มให้เรากด Reset แล้วก็กดค้างไว้ แล้วก็ต่อสาย ดี ซี หรือสายเลี้ยงไฟ แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากับจอทีวี แล้วก็กดค้างไว้ประมาณนี้ มันก็จะเข้าโหมด Recovery ให้เรา ต่อเมาส์แล้วก็รีโมทคีย์บอร์ดไว้ก่อน แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Wim Data Factory Reset อ่า ก็จะเป็นการรีเซ็ตคืนค่าโรงงานหรือล้างเครื่อง โอเค แล้วก็กดยืนยัน แล้วก็ตรงนี้กด yes นะครับ ของผมมันขยายจอเต็มเกินจอนะ อาจจะไม่เห็นตัวอักษรครบ ลองมาทำการล้างข้อมูลนะครับ ก็คือข้อมูลหายหมดนะวิธีนี้นะครับผม แต่ว่าเราจะได้เครื่องกลับมาใช้งานเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ทำการกดที่เมนูแรกเลย Reboot System Now นะครับ แล้วก็รอมันบูตเครื่องนะครับ มันก็จะทำการให้เรารีเซ็ตการตั้งค่า เริ่มต้นใหม่ สำหรับวิธีที่สองนะครับ ก็คือการเข้าโหมด Flash ROM นะครับผม ไฟล์ ROM เราไปหาได้ในเว็บของ Google นะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นของกล่อง Android ของเรา แล้วก็ตามด้วย ROM แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ มันจะมีเว็บไซต์ต่างๆ มาให้เราเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ ROM นะครับ มันจะมีแลนร้อยกับแลนหนึ่งพัน เราก็ต้องเช็ค ของสเปคเครื่องให้ดีว่าสเปคประมาณไหน ซี พี ยู อะไรนะครับ ค้นหาใน Google ได้นะครับ ข้อมูลต่างๆ ทีนี้เราก็จะได้ไฟล์ ROM มา แล้วก็ทีนี้เราก็ไปโหลดตัวโปรแกรม USB Burn Tool มา แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ เหมือนโปรแกรมทั่วไปเลยนะครับ วิธีติดตั้งก็เหมือนโปรแกรมทั่วไปเลย ขั้นตอนวิธีติดตั้งไม่ยากนะครับ มันจะติดตั้ง driver มาให้เราด้วยนะครับ ก็คือ World Cup แล้วก็ driver ของ Amlogic มาคลิกขวาที่เมนู Start นะครับผม มาเช็ค driver ของเรา เมนูเช็ค driver นะครับ ว่ามันเจอ driver หรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมอีกนะครับ ก็จะมีในส่วนของสาย ยู เอส บี ตัวผู้นะครับ สาย Type A สองฝั่งนะครับ ต่อเข้ากับช่อง ยู เอส บี สีน้ำสีดำนะครับ ถ้าเป็นกล่องรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เตรียมเข็มจิ้มหรือว่าตัวไขควงก็ได้นะครับ เล็กๆมาต่อจิ้มตรงเนี้ย มันจะมีปุ่มให้เรากดรีเซ็ตค้างไว้นะครับ ปุ่มเพื่อกดเข้าโหมดนะครับ แล้วก็กดเข้าโหมดแล้วก็ต่อสาย ยู เอส บี แล้วก็ ต่อสายเลี้ยงไฟ ดี ซี ด้วยก็ได้ถ้ามันไม่เปิดเครื่องนะครับ แต่ถ้าของผมเนี่ยต่อช่องตัวเนี้ย มันจะเปิดเครื่องเอ่อมันจะเลี้ยงไฟพอนะครับผมมันจะเปิดเครื่องได้นะครับ จิ้มที่ปุ่มรีเซ็ตตรงนี้แล้วก็ต่อสายเข้ากับคอมแล้วก็กล่องนะครับผม แต่ถ้าเป็นบางรุ่นจะต้องต่อสาย ดี ซี เลี้ยงไฟด้วย มันก็จะขึ้น Connect ขึ้นมาตรงโปรแกรมตรงนี้นะครับ นี่ผมสอนหรืออธิบายอาจจะไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น driver ของ World Cup Driver นะครับ ของ Cpu Amlogic นะครับ ถ้าเราติดตั้งโปรแกรม USB Burn Tool น่ะ มันจะติดตั้ง driver ให้เราอัตโนมัตินะครับ ทีนี้เราก็มาที่ไฟล์นะครับ มาที่ไฟล์ แล้วก็ import image ก็คือไฟล์ ROM ของเรานะครับ ก็จะเป็นไฟล์ image ตัวนี้นะ แล้วก็กด open นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ให้เราติ๊ก Erase bootloader แล้วก็ Erase flash นะครับผม ก็คือล้างข้อมูลไปเลยนะครับ กด reset ก็ได้นะครับ reset after ตรงนี้หรือไม่ reset ก็ได้นะครับ แล้วก็กด start แล้วก็เดี๋ยวรอโปรแกรมมันทำการ flash ROM ของตัวกล่อง Android นะครับ Android ทำได้เกือบทุกรุ่นที่เป็น Amlogic นะครับ แต่ว่าวิธีบางรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ วิธีทำก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ต่อสาย ยู เอส บี เข้ากับคอม แล้วก็เปิดโปรแกรมโหลดไฟล์ ROM เข้ามาติดตั้ง flash ROM นะครับ แล้วก็รอทำการมันติดตั้ง ROM เป็นวิธีการแก้เครื่องค้างโลโก้นะครับ หรือ ROM มีปัญหานะครับ กดรีเซ็ตวิธีที่หนึ่งแล้ว ROM ใช้ไม่ได้ก็มาทำวิธีที่สอง เสร็จแล้วเราก็กดออกได้เลยนะ พอมันบูตมาเสร็จแล้วแล้วก็มันจะให้เราตั้งค่าภาษาแล้วก็เซตค่าต่างๆครับ โอเคแล้วก็เลือกภาษานะครับ โอเคแล้วก็กด next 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 ไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าเสร็จแล้วเราก็จะได้กลับมาใช้กล่อง Android เหมือนเดิมแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็น Android หรือ ROM เดิม สำหรับใครที่อยากจะลง ROM ATV ก็มีคลิปสอนใต้คลิปเลยนะครับ ตัวนั้นจะเป็น Launcher หน้าตาแบบใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Android เก้า นะครับ X88pro x3 นะครับ Wi-Fi ก็ปกตินะครับ โอเคสำหรับใครที่ต้องการจะแก้ปัญหาเครื่องค้างโลโก้ Reset Factory แล้วมันใช้งานไม่ได้มันยังค้างโลโก้อีก ก็มาใช้วิธี Flash ROM วิธีที่สองนะครับผม